สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะวันนี้มาอยู่กับ ไม่ได้ทำคลิปกินเนาะวันนี้นะฮะ มาดู อาเริงเหลาเบ็ดนะฮะ น้องชายลุงที่ผัดมาม่าแล้วครับ คนนี้แหละฮะ นี่ เนี่ยเหลาเบ็ดอันนี้ได้2คันละ เนี่ยทุกคน คลิปอัดไม่ยาวนะวันนี้ อ้าวเราตอนเนี้ยโชว์ยังอ๋อโชว์อย่าโชว์อ่ะ
มึงกับมึงเอามาใกล้ๆนี่มึงจะได้นี่ครับที่รอมึงก็บอกว่ารอเขาเหล่าอะ
<laughs> นี่ล้อเหลาเขาหู้แล้วว่าล้อเหลาโชว์ด้วยโชว์ด้วย
เออ
เดี๋ยวคิดว่าทำหน่อยเดียวนะทุกคนทำเยอะนะฮะ
50 คัน60 คันก็ว่าไปโลด ว่าไปโลด
พามา10กว่าเนี่ยนะอย่าเหลา50
<laughs> ยังมีอีก
มีอีกมีอีก เขาจะแข่งกันนะว่าคลิปผัดมาม่ากับคลิปเหลาคันเบ็ดอันไหนคนจะดูเยอะกว่ากันนะฮะ
พี่กับน้อง
พี่กับน้องเขาจะแข่งกันนะฮะ <laughs> ดูวิธีใกล้ๆนะฮะ
เสียแบบเสียผับหมดเลยแบบเนี้ย
เลยความเซียนบ่มีเลย
ความเซียนบ่มีเลยอ่ะโอเค ความเซียนบ่มีเลย
<laughs> โชว์ความเซียนหน่อยกะ เบาเลือดนะ
<laughs>
<laughs>
โอ้มีอะไรเดี๋ยว
นี่ คันหนึ่งคนอื่นจะเหลาประมาณ 4-5 นาทีนะฮะ นี่พิถีพิถันเนี่ย10 นาทีกว่า1คันนะฮะ
ต้องเอาให้สวย
<laughs> นี่ตั้งแต่5 โมงนะฮะ2คันนี้นะฮะ ตอนนี้จะบ่ายแล้วทุกคน <laughs> ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะวันนี้ ดูใกล้ๆครับ
ลองดูใกล้ๆดูใกล้ๆ ไม่ได้เราขายเด้อ
<laughs>
เราไว้ใช้เอง
กูดูบอกเราแบบนี้กับบ่ซื้อดอก
ยังแต่งอีกเยอะ
มันจะเป็นเบ็ดกี่โมงเนี่ย
ยังอีกเหมือน
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องถ่ายตอนเผาให้เขาดูผมบ่
เยอะเป็นเบ็ดเหมือนน่ะ
เดี๋ยวตัดมาตอนเผาครับ
แต่งได้บ่ใช่
ฮะ
ตัดได้บ่ใช่
ตัดได้เดี๋ยวถ่ายที่หลัง
เดี๋ยวให้เป็นเล็กหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวให้เป็นเล็กไว้หนึ่งก่อนนะ
คราวที่แล้วลุงทำกับข้าวนะ นี่อาเลิงนี่ ไม่ทำครับกับข้าวใช้ฝีมือ
ตอนนี้เช็ค
<laughs> เหลาคันเบ็ด ถ่ายไปเรื่อยช่วงนี้ไม่รู้จะกินอะไรนะฮะ <laughs>
ลงมาเศร้ากับเขา
งอได้ยังดูดู
โอเค ผ่านแล้ว
ทันแล้วบ่ โอ้4 นาทีเหมือนกัน เราไว้
4 นาทีแล้ววะ
4 นาทีแล้ว นะฮะ
มันยาวมันสั้นมันเซ็ตละมึนนะ
เอาอย่าไปอ้างสั้นอ้างยาวกัน <laughs>
เขาขายเขาจะเล่าเหล่าสั้นเขาขายเขาขาย
เนี่ยเขาทำเองไง คันนาเขาใหญ่เงี้ย <laughs> แล้วเหลือไว้เผาได้ก็ได้ดอก <laughs> นี่ฮะเบ็ด
ที่มันทำขายคันละ7 บาทมันความสายนะบางเจี๊ยบเลยมันไอ้นี่
เอาเขาทำขายคันละ7 บาทว่ะ
<laughs> ขนมไอ้ร้านปากทางนะ
อ๋อ
ปั๊มมันมีขาย
ร้านขายอาหารแมวนะ
เออ
มีเห็นอยู่
นี่
7 บาท
7 บาทนะ ไม่นี่ละ ไฟสุกนี่ละผ่า เหลี่ยมเหลี่ยมอยู่สุด
เล่นง่ายสุด
คันละ7 บาทนี่มัดเสียกติดเบ็ดมาเลย
มัดมีเสียกมีเบ็ดเลย
อ๋อสำเร็จเลย
ถ้าบ่มีนี่คันละ3 บาทที่มาใส่
หึ
ถ้าบ่มีเบ็ดมีมาใส่เองคันละ3 บาทที่มาใส่
อ๋อไอ้กระซื้อมีเบ็ดมาได้ด้วย ขันมานั่งมัด
เขาใส่เบ็ดเบอร์อย่างหูนะ
โอ้โหเขาเลือกบ่ได้อะเบ็ดเบอร์หยัง
ถ้าบอกคนถ้าคน ขี้ข้านเราก็ต้องเอาแบบนั้นแล้ว
มันต้องคนว่างแบบเฮาบ่ <laughs> งานการบ่ทำหนังเหล่าเบ็ด
ต้องเราเบ็ด บุกโป้หรือว่าไอ้ใส่สักอันเลยผลอันเลยบ่
<laughs> หาสีก่อนมั้งโป้อยู่มั้ง นะปล่อยลุงไปหาสีพ่นรถคนเดียวนะ มานั่งเหลาเบ็ดกันนะ <laughs> นี่เดี๋ยวอีกหน่อยจะมีตู้บอนสีมาตั้งนะทุกคนเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะฮะ ตอนนี้ยังไม่มานะตู้บอนสีนะฮะ
มันก็เต็ม
เอาแล้ว
บึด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 ก็เต็มปีอีก
นี่ดูการ เหลาปลายแหลมแบบเซียนนะฮะ ผมก็ไม่เคยเห็นใครเหลาปลายแหลมแบบนี้เหมือนกันนะฮะ <laughs> เนี่ยแบบนี้คือการเหลาปลายแหลมที่ถูกต้องนะฮะ ตะกี้ไม่ใช่นะทุกคน <laughs>
โอ้หมดเซ็ตมาเจ็บหรอ
ต้องไปช่วยหากันนะลุง ต้องไปช่วยหากันนะ อ่ะ เสร็จยังครับนี่
เอาละเสร็จแล้ว
นะทุกคน คลิปเหลาคันเบ็ดคงจะไม่ได้อยู่ถึงขั้นตอนการเผานะทุกคน เดี๋ยวต้องไปช่วยลุงหาสีพ่นรถก่อนนะครับผม อ่ะ เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะ รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ